นิทานเรื่อง ปริศนาแห่งกาลเวลา ในดินแดนที่ห่างไกลจากเมืองใหญ่ มีเมืองเล็กๆ ชื่อว่า นอร์ทแลนด์ เมืองนี้ตั้งอยู่ท่ามกลางป่าใหญ่ และภูเขาสูงตระหง่าน ผู้คนในเมืองนี้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข และมีกิจกรรมที่เรียบง่าย พวกเขามีความเชื่อในตำนานโบราณที่กล่าวถึงวัตถุศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่า ดวงดาวแห่งกาลเวลา ซึ่งมีพลังในการควบคุมเวลาและเหตุการณ์ต่างๆ ในหมู่บ้านนอร์ทแลนด์มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่า ฟิน ฟินเป็นเด็กชายที่ฉลาดและมีจินตนาการอันกว้างขวาง เขาชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับตำนานและการผจญภัย และเขามีความฝันที่จะค้นพบดวงดาวแห่งกาลเวลา ตามที่เล่าลือกันว่า ใครที่สามารถหามันได้จะมีพลังที่ยิ่งใหญ่ ฟินอาศัยอยู่กับพ่อและแม่ของเขาในบ้านหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ในขอบป่าใหญ่ พ่อของฟินเป็นนักประวัติศาสตร์ที่รู้เรื่องราวของตำนาน และพ่อมักเล่าเรื่องเหล่านั้นให้กับฟินฟัง ขณะที่แม่ของฟินเป็นนักวิจัยพืชพันธุ์ที่คอยดูแลสวนสมุนไพรและพืชพันธุ์ต่างๆ วันหนึ่งขณะที่ฟินกำลังอ่านหนังสือโบราณในห้องสมุดของบ้าน เขาพบแผนที่เก่าแก่ที่มีลายมือเขียนว่า เส้นทางสู่ดวงดาวแห่งกาลเวลา ฟินรู้สึกตื่นเต้นและเริ่มศึกษาแผนที่นี้อย่างจริงจัง แผนที่นี้บ่งบอกถึงเส้นทางที่ต้องเดินทางผ่านหลายสถานที่ ซึ่งเต็มไปด้วยอุปสรรคและปริศนาต่างๆ ฟินตัดสินใจที่จะออกเดินทางเพื่อค้นหาดวงดาวแห่งกาลเวลา เขาเตรียมอุปกรณ์การเดินทาง รวมถึงแผนที่และหนังสือโบราณที่พ่อของเขาให้ไว้ ก่อนที่จะออกจากบ้าน เขาบอกลาพ่อและแม่ของเขา พ่อ แม่ ข้าจะออกเดินทางตามเส้นทางในแผนที่นี้ ข้าจะค้นหาดวงดาวแห่งกาลเวลา ข้าหวังว่าจะสามารถพบสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ ฟินพูดด้วยความมั่นใจ พ่อของเขาให้คำแนะนำว่า ฟิน การเดินทางนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เจ้าต้องเตรียมตัวให้ดี และใช้ความฉลาดในการเผชิญกับอุปสรรค เจ้าต้องอย่าลืมว่า ความกล้าหาญและความรู้คือกุญแจสำคัญในการค้นพบ ฟินออกเดินทางไปยังป่าที่อยู่ใกล้บ้าน เขาตามเส้นทางในแผนที่และพบกับสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ป่าที่เขาเดินทางผ่านเต็มไปด้วยพืชพันธุ์แปลกตาและสัตว์ที่มีพฤติกรรมพิเศษ เมื่อฟินเดินไปได้สักระยะ เขาได้พบกับประตูโบราณที่ปกคลุมด้วยพืชพันธุ์ที่เติบโตอย่างหนาแน่น ประตูนี้มีสลักเกลียวและสัญลักษณ์ลึกลับอยู่บนมัน ฟินมองไปที่สัญลักษณ์เหล่านั้น และรู้ว่าเขาต้องทำการแก้ไขรหัสเพื่อเปิดประตู ฟินดึงหนังสือโบราณออกมาจากกระเป๋าและเริ่มศึกษาเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับสัญลักษณ์บนประตู เขาค้นพบว่ามันเป็นรหัสที่เกี่ยวข้องกับดวงดาวและจักรวาล ฟินใช้เวลาหลายชั่วโมงในการแก้ไขรหัส จนในที่สุดเขาก็สามารถเปิดประตูได้ เมื่อฟินเดินผ่านประตู เขาพบกับทะเลสาบที่มีกระแสน้ำใสสะอาด แต่การข้ามทะเลสาบนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะไม่มีสะพานหรือเรือให้ใช้ ฟินต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการหาวิธีข้ามทะเลสาบ ฟินสังเกตเห็นพืชพันธุ์ที่เติบโตอยู่รอบๆทะเลสาบ และค้นพบว่าพืชบางชนิดสามารถลอยน้ำได้ เขาเก็บพืชเหล่านั้นและใช้มันในการสร้างสะพานลอยน้ำ ฟินข้ามทะเลสาบไปยังฝั่งตรงข้ามได้สำเร็จ เมื่อฟินเดินทางต่อไป เขาได้พบกับภูเขาสูงใหญ่ที่มีป้ายบอกให้เขาต้องปีนขึ้นไปถึงยอดเขา เพื่อค้นหาถ้ำลับ ฟินเริ่มปีนเขาด้วยความอดทนและความมุ่งมั่น ในระหว่างการปีนเขา เขาต้องเผชิญกับพายุหิมะที่รุนแรง ฟินใช้ความรู้เกี่ยวกับการเดินทางในภูเขา เพื่อหาที่หลบภัยและฟื้นฟูพลังงานของเขา หลังจากหลายวัน ฟินถึงยอดเขาและพบกับถ้ำลับที่มีประตูปิดอยู่ เมื่อฟินเข้าสู่ถ้ำ เขาพบกับทางเดินและห้องต่างๆ ที่มีปริศนาและสิ่งของลึกลับ ฟินต้องใช้ความรู้และสัญชาตญาณในการหาทางออกและค้นหาสิ่งที่เขาต้องการ ในหนึ่งในห้องลับ ฟินได้พบกับสมุดบันทึกโบราณที่มีข้อมูลเกี่ยวกับดวงดาวแห่งกาลเวลา สมุดบันทึกนี้บอกว่า เมื่อค้นพบดวงดาวแห่งกาลเวลา เขาต้องรวบรวมคริสตัลสี่สีที่มีพลังพิเศษ ที่ซ่อนอยู่ในสถานที่ต่างๆทั่วโลก หลังจากที่ฟินได้พบกับสมุดบันทึกโบราณในถ้ำลับ ฟินรู้ว่าเขาต้องเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆทั่วโลก เพื่อค้นหาคริสตัลสี่สีที่มีพลังพิเศษ ซึ่งซ่อนอยู่ในสถานที่ที่เต็มไปด้วยอุปสรรคและความท้าทาย แต่ละคริสตัลจะทดสอบความกล้าหาญและความสามารถของเขาในการเผชิญกับอันตราย ฟินเริ่มต้นการค้นหาคริสตัลสีเขียวในการเดินทางไปยังเกาะที่มีป่าไม้หนาทึบและเต็มไปด้วยสัตว์ป่า เกาะนี้มีความหนาแน่นของป่าและต้นไม้ที่สูงตระหง่านจนแทบไม่เห็นแสงอาทิตย์ ฟินต้องใช้แผนที่และหนังสือโบราณในการหาทางผ่านป่า เมื่อฟินเข้าสู่ป่า เขาพบกับพันธุ์พืชที่มีพิษและสัตว์ที่อันตราย อย่างเช่น งูพิษและเสือป่า ฟินต้องใช้ความรู้เกี่ยวกับพืชและสัตว์ในการหลีกเลี่ยงอันตราย และต้องใช้เครื่องมือที่เขานำติดตัวมาช่วยในการเดินทาง ฟินพบกับเสือป่าที่ขวางทางอยู่ เขาต้องใช้ความฉลาดและกลยุทธ์ในการหลีกเลี่ยงการโจมตีของเสือ และหาวิธีให้ปลอดภัย เขาตัดสินใจใช้การสร้างเสียงที่ดึงดูดความสนใจของเสือออกไปจากเส้นทางของเขา หลังจากหลีกเลี่ยงเสือป่า ฟินเดินต่อไป และไปพบกับต้นไม้ที่มีคริสตัลสีเขียวซ่อนอยู่ ฟินต้องใช้เครื่องมือในการปีนขึ้นไปเก็บคริสตัลจากต้นไม้สูงตระหง่าน ฟินเดินทางไปยังเมืองโบราณใต้ดินที่มีระบบน้ำพุและปริศนา เมืองนี้ถูกสร้างขึ้นในสมัยโบราณและมีทางเดินซับซ้อนใต้ดิน ซึ่งเต็มไปด้วยกับดักและปริศนาต่างๆ เมื่อฟินเข้าสู่เมืองโบราณ เขาพบกับระบบน้ำพุที่สร้างทางเดินลึกลับและมีปริศนา เขาต้องแก้ไขปริศนาเพื่อเปิดทางไปยังห้องที่มีคริสตัลสีฟ้า ฟินต้องค้นหาความหมายของสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับระบบน้ำพุและใช้ความรู้ในการปรับระดับน้ำเพื่อเปิดทาง ฟินต้องค้นหาความหมายของสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับระบบน้ำพุและใช้ความรู้ในการปรับระดับน้ำเพื่อเปิดทาง ฟินแก้ไขปริศนาและเปิดทางเข้าสู่ห้องลับที่มีคริสตัลสีฟ้า ซึ่งถูกเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์โบราณของเมือง ฟินเดินทางไปยังถ้ำใต้ภูเขาที่มีลาวาและการทดสอบความกล้าหาญ ถ้ำนี้มีลาวาที่ร้อนแรงและเป็นอันตราย ฟินต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินทางผ่านลาวา และหาทางไปยังห้องที่เก็บคริสตัลสีแดง ฟินต้องข้ามลาวาที่ร้อนแรงโดยการสร้างทางเดินที่ปลอดภัย เขาใช้เสื้อผ้าที่ทนความร้อนและเครื่องมือในการสร้างสะพานที่สามารถทนทานต่อความร้อนสูง เมื่อฟินไปถึงห้องที่มีคริสตัลสีแดง เขาได้พบกับระบบป้องกันที่ซับซ้อน เขาต้องแก้ไขกลไกการป้องกัน เพื่อเข้าถึงคริสตัลและเก็บมันไว้ ฟินเดินทางไปยังอารามที่สูงที่สุดในภูเขาหิมะ อารามนี้เป็นสถานที่สงบและเงียบสงัด แต่ต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่หนาวเย็นและลมพัดแรง เมื่อฟินถึงอาราม เขาพบกับการทดสอบความมั่นคงของเขาในสภาพอากาศที่หนาวเย็น เขาต้องแสดงถึงความมุ่งมั่นและความอดทนในการเดินทางผ่านภูเขาหิมะ และปีนขึ้นไปยังจุดที่เก็บคริสตัลสีทอง ฟินต้องพิสูจน์ความสามารถในการเผชิญกับสภาพอากาศที่หนาวเย็น และทำภารกิจให้สำเร็จ เพื่อเข้าถึงคริสตัลสีทอง ซึ่งถูกเก็บไว้ในสถานที่ที่สูงสุดของอาราม เมื่อฟินรวบรวมคริสตัลทั้งสี่สีได้สำเร็จ เขารู้สึกถึงความสำเร็จและความตื่นเต้นในตัวเอง แต่ก็รู้ว่าการเดินทางยังไม่สิ้นสุด เขาต้องกลับไปยังถ้ำลับที่ภูเขาสูง และใช้คริสตัลเพื่อเปิดประตูที่นำไปสู่ห้องสุดท้าย ฟินเดินทางกลับไปยังถ้ำลับโดยใช้เส้นทางเดิม เขาต้องเผชิญกับอุปสรรคและการทดสอบที่เขาเคยพบระหว่างการเดินทาง แต่ความรู้และประสบการณ์ที่เขาได้รับทำให้เขาสามารถจัดการกับอุปสรรคเหล่านั้นได้อย่างง่ายดาย เมื่อฟินถึงถ้ำลับ เขาได้ใช้คริสตัลทั้งสี่สีในการเปิดประตูที่นำไปสู่ห้องสุดท้าย ฟินรู้สึกถึงพลังที่แผ่ออกมาจากห้องเมื่อประตูเปิดออก ภายในห้องสุดท้าย ฟินพบกับดวงดาวแห่งกาลเวลาที่ส่องแสงสว่าง และมีพลังที่ยิ่งใหญ่ ฟินเดินเข้าไปในห้องและยืนอยู่หน้าดวงดาวแห่งกาลเวลา ดวงดาวเริ่มส่องแสงสว่างมากขึ้น และเริ่มแสดงภาพของเหตุการณ์ในอดีตและอนาคต ฟินเห็นภาพของการเดินทางของเขาเอง และการที่เขาเผชิญกับอุปสรรคต่างๆ ดวงดาวแห่งกาลเวลาพูดกับฟินด้วยเสียงที่เป็นมิตรและอบอุ่น ฟิน เจ้าค้นพบดวงดาวแห่งกาลเวลาได้สำเร็จ แต่เจ้าต้องเข้าใจว่า พลังที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่การควบคุมเวลา แต่การใช้พลังนี้ในการเรียนรู้และทำให้โลกนี้ดีขึ้น ฟินได้เรียนรู้ว่าดวงดาวแห่งกาลเวลาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ในอดีตหรืออนาคตได้ แต่สามารถให้ความเข้าใจในธรรมชาติของเวลาและชีวิต ฟินรู้ว่าความสำคัญของการมีชีวิตอยู่ คือการใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในการทำสิ่งที่ดีและมีความหมาย ฟินออกจากห้องสุดท้ายและกลับไปยังหมู่บ้านนอร์ทแลนด์ของเขา พร้อมกับความรู้ใหม่ที่เขาได้รับจากการเดินทาง เขาเล่าเรื่องราวการผจญภัยของเขาให้กับพ่อและแม่และชาวบ้าน พ่อแม่ของฟินรู้สึกภูมิใจในตัวเขา และยินดีที่เขากลับมาพร้อมกับความรู้และประสบการณ์ที่สำคัญ พ่อของเขาพูดว่า ฟิน เจ้าได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญเกี่ยวกับพลังและเวลา ความกล้าหาญและความมุ่งมั่นของเจ้า ทำให้เจ้าสามารถค้นพบสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ ชาวบ้านนอร์ทแลนด์ยินดีที่ฟินกลับมา และร่วมเฉลิมฉลองการกลับมาของเขา ฟินได้แบ่งปันความรู้และประสบการณ์ของเขากับชาวบ้าน และช่วยให้พวกเขาได้เข้าใจถึงความสำคัญของการใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ คติสอนใจที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ การค้นหาความยิ่งใหญ่ในชีวิต ไม่เพียงแต่เกี่ยวกับการค้นพบสิ่งที่มีค่าหรือพลังพิเศษ แต่ยังเกี่ยวกับการใช้ความกล้าหาญและความมุ่งมั่น ในการเผชิญกับอุปสรรค และการใช้ความรู้และพลังที่ได้รับ เพื่อทำให้โลกนี้ดีขึ้น และมีความหมายมากขึ้นนะคะ